วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวครับไปเที่ยวไหนครับคุณบอส
ไปเปลี่ยนเคสครับผมลักขโมยของน้องเบียร์นะ
เตรียมอุปกรณ์นี้ไปนะครับนี่ This is a คอมพิวเตอร์ของเรานะครับอันใหญ่โง่ๆเคสหนักๆนะครับเราจะไปเปลี่ยนเป็นเคสเล็กๆนะครับผมเฮ้ย <laughs> ระวังตกนะมึงโคตรหนักเลยเมื่อกี้มึงว่าไงนะ
อย่าโดนช้อนแกงว่ะ
ไอ้บอสมึงจัดให้มันดิ มึงจัดให้มันดิกูอยากเห็นว่ะสักทีดิไอ้เหี้ยเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ไหนโชว์ผลงานดิ
นี่ เลโก้
สวัสดีครับเหมือนตู่
สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพาไป เที่ยวครับไปเที่ยวไหนครับคุณบอส
ไปเปลี่ยนเคสครับผม
ไม่ใช่ไปลักทรัพย์เหรอ
ลักขโมยของน้องเบียร์นะฮะ
เหรออันนี้นะครับก็คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมอุปกรณ์นี้ไปนะครับ
ยูทูบเบอร์ชื่อดังของเรา
นี่คือ is a คอมพิวเตอร์ของเรานะครับนี่ อันใหญ่โง่ๆเคสหนักๆนะครับเราจะไปเปลี่ยนเป็นเคสเล็กๆนะครับผมนี่ อันนี้ก็คือคนถือกล้องให้เรา
ผมกลัวสว่างไม่พอ
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะยกตัวคอมขึ้นนี้แล้วเดี๋ยวขึ้นรถเราไปเจอกันที่บ้านน้องเบียร์เลยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูภาพกันเลยครับผมไป แล้วครับ ไปแล้วครับ <laughs> มีคนช่วยยกโคตรดีเลยวะ <laughs> หนักไหม
พ่อแม่ต้องให้เข้าใกล้
โอ้ยถึงแล้วครับผม โหล เฮ้ย <laughs> หัวโฟเลย ระวังตกนะมึงโคตรหนักเลย เฮ้ยกูบอกแล้วกูถึงอยากเปลี่ยนไง เฮ้ย ฟุ แม่ สวัสดีครับ
ท้ายเคสนั่นแหละ
เออเอาเคสขาวใส่ อันไหนโอ้โหหมกอะ ใส่หมกอะ เอ้ยมึงชอบสักที
เฮ้ยมันอย่างชอบอะครับน้องๆ
ไปเดี๋ยวไปเอาของมัน เมื่อกี้มึงว่าไงนะ
อย่าโดนช้อนแกงว่ะ
ไอ้บอสมึงจัดให้มันดิ มึงจัดให้มันดิกูอยากเห็นว่ะ
เอ้ย
สักทีดิไอ้เหี้ย
เด็กคนนี้เนี่ยมันต้องโดนนักทีด้วยเนี่ย
มึงถือ
ขอเน้นๆนะขอเน้นๆไปหน้าแมวก่อน
ไปไหนนี่ นั่งเรือไปทางไหนไปทางนี้ได้ไหม
ได้ก็ไปทางออกถนนใหญ่ปกติ
ฮะ บุญมานะ
ใช่ใช่
อ๋อเด็กบุญนี่หว่า
เฮ้ยทำไมมีปัญหาโซฟาไหมล่ะ
ก็มาเย็นแม่
สารใช่เด็กในบุญมันหาเรื่อง
ไม่ตัวหลังมันห่าวอย่างวะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยสงสารที่บอสเรื่องขับมอเตอร์ไซค์มาแบบร้อนร้อน เอาอะไรมา
ขาตั้งกล้อง
ไหนถอดให้ดูดิเอ้ยถอดให้ดูดิ เอ้ยโอเค
ขาตั้งกล้องกระจอกกระจอกนะฟาดหัวพี่บอสก็น่าจะแตกอยู่เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยมไปเลยกูเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่เลย
ไอ้สัตว์
ไอ้นี่ก็มีขาตั้งกล้องนี่เนี่ย
ไป
ไหน
เรียบร้อยแล้ว
เลยไม่ใช่เหรอ
ไหนก็มา
กูมีอันน้อยๆอยู่เนี่ยหันตะกล้องกูเนี่ยน้อยๆ
ก็มาดิ
สวัสดีครับ เรากลับมาอยู่กันที่ห้องไอเบียร์นะ นี่ อันนี้เราจะเริ่มประกอบจากเคส เดิมของผมตัวเคสใหญ่เนี่ยเอามาใส่
เฮ้ยเปิดทำไมเรา
ทำไมอ่ะ
อันเล็ก
ฟิล์มมันจะเสีย
เอาเราลืมว่ะ
ไอ้เฮียนี่ซนไอ้เฮียนี่ซน อันนี้
เฮ้ยนี่มันมีถุงเลยเนี่ยอ๋อจิวตกใจเลย
เฮ้ย
ถ้าฟิล์มผมเสียผมจะเก็บค่าฟิล์มพี่250
นี
กูซื้อเป็น10ก็ได้ดอกพูดจริงไอ้เหี้ย
่ อันนี้คือที่มึงถอดนี่มึงจะถอดเปลี่ยนอะไร
เป็นพัดลมพี่
ทำไมวะ
เพราะว่าสาย เออวะไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนตรงนี้ทำไม นี่อันนี้ไม่ใช่
ก็อันนี้มันก็อยู่จูน เอาเรามา
โอ้ตายแล้ว
ดูเคสใหญ่ก่อนอันนี้เคสเล็กเอาไปทำข้างหลัง เอาเคสใหญ่มานี่ เคสใหญ่มาให้กล้องดูหน่อย นี่คือ size full tower นะครับเมื่อประมาณ6 ปีที่แล้วเนี่ย แม่งมีพัดลมอีก2ตัวเอาออกก่อนแล้วแม่งหนักหนักมาก หาที่วางก่อน
บอสช่วย
เราจะเริ่มจากอะไรอ่ะ ถอดพวกบอร์ดพวกอะไรอย่างนี้ออกก่อนแล้วกัน
โทษนะ
อะไรวะขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นเด้ เรามาถอดกันถอดอะไรก่อนดี
มึงจะเปลี่ยนแรมด้วยใช่ไหมกูรู้อยู่
ถอดเลยนะ
เดี๋ยวนะเอาการ์ดจอก่อนเอานี้ออกก่อน
สวย
ใจเย็นนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรที่
มันใหญ่แต่อุปกรณ์อ่ะมันครบเว้ยแต่แค่มันเสียงคือมันใหญ่ไป
มันหนัก
มันหนักไป อะไรนะได้อะไรมา
น่าจะดูขอ
GT 630เอ้ยไม่ใช่ i5 Gen 3
โอ้เก่าจัดเลย
เครื่องที่ผมใช้ด้านบนนั่นแหละ
โอ้ที่จะถอดไม่ออกการ์ดจอ ถอดยากมากเลยการ์ดจอ ยอมหัก
แห้งไปเลยเนี่ยถ้าหักนี่แห้งไปเลย
พี่รู้ป่ะ
ว่า
จริงๆถ้าเราหงายเคสขึ้น
ใช่เราจะต้องหงายเคสขึ้นเว้ย
มันจะทำง่าย มันจะทำง่าย
นะ โอเคเราปรับมุมกล้องสักนิดนึงเอาเคสวางลงก่อนเลยปรับมุมกล้อง
ก็ค่อยปล่อยนะ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะถอด การ์ดจอก่อนนะ
เอาตัวล็อก
พลิกล็อกอยู่ตรงนี้
เยอะโคเซียน
มันเข้ามือ เออได้แล้วนี่ไง
สวย
มันล็อกยากแล้วมันถอดยากมากเลย
หักไหม
ไม่หนัก 160 Ti นะครับใครสนใจก็หาติดต่อมาได้นะครับตอนนี้ขายอยู่ 24,000 นะครับผม อ่ะ
สภาพเหมือนเมียใหม่นะ
เฮ้ย
<laughs> กิ๊กมากนะฮะ
ฝุ่นกิ๊กกิ๊กเลยสัตว์ อันนี้เป็นพวก front panel ใช่ไหมที่เราต้องถอดออก
ใช่พี่
อันเอา SATA ออกก่อนกูมีหลายหลายอันเหลือเกิน
รู้สึกจากถังลมเก่ามากเลย
โคตรสกปรก
ไม่รู้จะเห็นไหมครับนะฮะ
นะ
อะไรเนี่ยเราช่วยอะไรเขาบ้างเนี่ย
ใช่ยิน
ยืนดูก็พอแล้ว
เซียนมันอยู่ตรงนี้เซียนมันนั่งทำอยู่เนี่ย
อะไรมีอะไรให้ขโมยบ้างดูสิ
โชว์ให้กล้องดูดิว่ามีอะไรบ้าง
มีซิงลมอันใหญ่ของ Cooler Master เย็นป่ะพี่
ไม่รู้ไม่เคยไปนั่งเป่าไม่เคยไปนั่งหลังพัดลม เย็นเย็นเย็น
เสียงดังวะ
เสียงก็ถ้า full load ก็ดังอยู่นะ
อืม
อันนี้เป็น Ryzen 5 3600 3600นะครับแล้วก็เป็นแรม32 จิก
ของ HyperX
DDR4 ของอะไรวะ
HyperX มีไฟใช่
HyperX เหรอ ตัวแพงอ่ะตัวที่มีไฟแต่กูไม่อยากได้ตัวมีไฟนะเพราะมันแถมมาไง
บิตคอยน์
บิตคอยเดี๋ยวบิตคอยเดี๋ยว
เฮ้ยมันเริ่ม
มันเริ่มงัดละ ไหนเอามาให้กล้องดูดิ ขี้ฝุ่น
คุณ
ไอ้เหี้ยไม่โฟกัสเลย
<laughs> สุดยอดเลยครับ
ฝุ่นครับ
ไอ้เหี้ย
แล้วลองดูความแตกต่างของ เคสใหม่กับเคสเก่าอ่ะ อันนี้เคสเก่ากับเคสเก่านะไม่ใช่เคสใหม่ อันมาฝั่งนี้ ดูนี่ นี่เคสที่เราใช้อันนี้เคสของไอเบียร์
คือ
นี่
ความเก่าก็เท่ากันแหละแต่ว่า
อันนี้มันเล็กกว่าไงมันเบาเนี่ยเบามากเลยลองดูนี่นะ โอ้โหโคตรหนักจิตแม่
ประมาณกี่โลพี่
อันนี้ประมาณ10 กว่าโลได้อะอันนี้ประมาณ โลกว่า2 โลประมาณเนี้ย
10 เท่าอ่ะ
อันนี้ต่างกันหลายเท่ามากโคตรหนักคือแบบมันมีสล็อตมีช่องเสียบมีอะไรแบบพร้อมที่จะแบบใส่ full load ไง แบบเต็ม max เลยอะ เมื่อก่อนไอ้เครื่องนี้มันเป็น i7 4790 แล้วก็ใส่เป็น 970 ไอ้อะไรวะ NVIDIA GeForce 970 แล้วก็เป็น Power 1,200 ตอนนี้เปลี่ยนละ เปลี่ยนให้มันกินไฟน้อยลงเป็น Ryzen 5 การ์ดจอ 60 Ti บอร์ด M ไซส์เล็ก
ตรงร้านทองเหรอ
ถอดมากองไว้ก่อน
โอ้โหในเมืองเลยเหรอ
เดี๋ยวเราต้องถอดด้านหลังก่อน
เลยแถวโรงพยาบาลกรุงเทพอะไรเงี้ย ไขควงมีปะล่ะ
ไม่ใช่เราก็ต้องถอดไปทีเคสกลับบ้านนี่แค่บ่าย 3หมดเวลา
โอ้โห
ถอดได้ไงวะ
ดึงออกมาเลย
แป๊บนึงนะเอาค่อยๆเอาออกไปทีละอย่าง
โอ้โอ้โอ้มันถอดออกจาก power supply
อุ้ย
ลองน็อตหาย
สายเหี้ยเลย
ลองน็อตหายลองน็อตหาย
เหี้ย ก็เหนื่อยสัส
ฝุ่นแบบสุดๆอ่ะ1,200 วัตต์นะครับเมื่อ6 ปีแล้วจากปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ โอเคนะผมตอนนี้เราก็ทำการยกของขึ้นรถหมดแล้วนะครับ
ยอด
แต่ยังประกอบไม่เสร็จนะวันนี้มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยเดี๋ยวเราย้ายสถานที่ไปประกอบที่บ้านผมกันเดี๋ยวเราไปดูว่า สถานการณ์ต่อไปจะเหี้ยขนาดไหนนะครับผมไปดูกันเลย
Let's go
Let's go โอเคผมตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่หน้าบ้านของเรานะครับเดี๋ยวเราจะ มาประกอบกันต่อเลยเนี่ยครับ นี่ก็ยกบอร์ดจากเครื่องนู้น นู่นแล้วก็มาลงเครื่องนี้
เครื่องนู้น
เครื่องนั้นอะเครื่องใหญ่ๆ
เครื่องนู้นอ่ะ
อ่ะอันนี้ตอนนี้เราก็ใส่บอร์ดลงไปแล้วใส่ power ลงไปแล้วพัดลมก็จัดเรียบร้อยเดี๋ยวเราประกอบสายนี้หน่อยๆดีกว่า ใส่น็อตให้ครบไปเลย โอเคนะผมต่อขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ นี่ฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์แม่
<laughs> การ์ดจอไอสัตว์ใส่ลงไป
แล้วจอตอนนี้เป็น1060ใช่ไหมพี่
อันนี้เป็น 980 Ti ครับ กูหยอกเล่นหยอกเล่นอันนี้เป็นความจริงแล้วมันก็คือ3090นะครับ
เฮ้ย
<laughs> เอาอีกแล้ว
สุดยอด
มันคือ1660 Ti นะครับ
ซื้อมาตอนนั้นเท่าไหร่พี่
ซื้อมาตอนนั้นได้มาฟรีครับ
เย้พี่จะฉลากอ่ะ
กูจับฉลากได้
เออราคาตอนนี้อะ
ตอนนี้เอาราคา resale หรือเอาราคาหน้าร้าน
เอา resale ดีกว่าหน้าร้านไม่น่ามี
resale เหรอ resale ตอนนี้มือสองอาจจะ24,000 22,000ถึง24,000ประมาณนั้น
ก็หน้าร้านก็
บอกไปเท่าไหร่อ่ะหาได้ไหมถามก่อน
หาได้ไหมก่อน
แม่หาโคตรยากเลย ทีนี้เราก็ต้องเอาน็อตมายึดก่อนน็อตไม่อยู่ไหนวะ
มาละต่อไปทำอะไรพี่หนึ่ง
ใส่สายไฟเลี้ยงบอร์ดก่อนนะครับผม24 pin ใช่ไหมเขาเรียก24 pin ปะ
ใช่ใช่24 pin
4 pin มันจะเป็นสายคู่กันอย่างเงี้ยต้องจับดีๆแต่กูไม่เข้าใจมันทำที่อะไรที่เป็นสายคู่กันอย่างเงี้ยถอดออกได้
ทางที่ power ก็ใหญ่ใหญ่
power เมื่อ6 ปีที่แล้วนะครับ โอเค ตรงนี้เสร็จแล้วก็
ต่อไปก็เป็นไฟเลี้ยงละ
อันนี้น่าจะเป็น
ใช่ใช่ไฟเลี้ยง CPU
ฮะใช่
อะไรพี่ที่พี่จับอยู่อะไร
เนี่ย CPU ช่องนี้ปะ
ใช่พี่ มันจะมีหัวใหญ่กับหัวเล็กแต่ว่า
22 โวลต์ แยกกันได้ใช่ไหมเอาหัวใหญ่ไปเลย
นี่ไงหัวใหญ่
อ่ะยัดลงไปเห็นไหมถือให้ เอาเจ้าของเคสทำไปเลยนะครับ กูว่ากูยืนดูดีกว่าว่ะ โคตรเท่ ได้ไหมครับ
ผมว่าของจริง
โอเค
นี่ต่อไปก็เป็น USB ครับ
USB
แล้ว USB มันจะมีช่อง
USB นี่คือ front panel
ใช่ใช่ USB front panel เป็น 3.0 นะครับ เคสก็
โอ้ย 3.0 เลยว่ะ
เคสไม่ใช่กระจอกกระจอกนะ นี่
อันนี้ที่เห็นอย่างนี้ไม่ใช่สนิมนะ
ลายลาย
<laughs> ลาย
ลายมันไม่ใช่สนิม
เหี้ยเอ้ยไม่โคตรหลอกตัวเองเลย
ต่อไปอันนี้เป็น USB 2.0
อือฮึ
แล้วก็หาคำที่เขียนว่า USB 2 อย่างเงี้ย USB แล้วก็เสียบเข้าไปเลย
โอเค แล้วอันนี้ล่ะ
อันไหนวะ
อันเนี้ยที่ถืออยู่เนี่ยที่ถืออยู่กับมือ
อันนี้คือเป็น USB 3 เหมือนกัน แต่ว่ามันก็คือเอาไว้เสียบช่องเล็กๆอ่ะ
อ๋อโอเคมันให้มาสองแบบ
ใช่
เสียบก็ได้ไม่เสียบก็ได้
อยากเสียบไหมล่ะ
ไหนๆมันก็เหลือไอ้เหี้ยมันก็ต้องเสียบดิ มันเหลือก็ต้องเสียบดิจัดไป
<laughs> หลักการประกอบคอมที่ดี นอกจากจะต้องทำให้มันเข้ากับรูแล้ว เหลือก็เสียบนะ
จริงไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร power เหลือ power 1,200 วัตต์
1,200 ใส่ไปเลย
อ้าว
เต็มที่เต็มที่
กลัวอะไรอ่ะ
นั่นดิ กูไม่มีช่องเสียบไม่ใช่หรอกตอนนี้ บาดมือเหรอ
ตัวช่องต่อไปเป็นสาย audio นะครับ
อ่าฮะ
เอาไว้เป็น front panel
audio คืออะไร audio คือที่เสียบหูฟัง
ก็คือที่เสียบหูฟังด้านหน้า panel อะ
โอเค
เสียบไมค์หูฟัง แต่คนปกติก็ไม่ค่อยใช้กันหรอก
ก็ใช้ข้างหลัง
ใช่
ทำไมใช้ข้างหลัง
ก็
เสียบง่ายกว่า
<coughs> ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่คอมเนี่ยมันจะเสียบยากกว่านะ
เฮ้ย สัตว์ โคตรเชี่ยเลยนะ เป็นไงงมได้ไหมยังจำได้อยู่
จำได้ดิ
นี่เดี๋ยวให้ดูลายนะข้างล่างนี่อันนี้ไม่ใช่สนิมนะนี่เป็นลาย
เออลายเขาเท่
เนี่ยลายโคตรเท่เลย
เนี่ยวิธีเสียบพวก front panel เนี่ยเราคือถ้าเราอยากรู้ว่าถูกไม่ถูกเนี่ยนอกจากดูคู่มือเราก็ต้องดูตัวเนี้ย
อ่าฮะ ตัวหนังสือว่าเหมือนกันไหม
ใช่ตัวหนังสือพอตัวหนังสือเนี่ยมันจะหันหน้าออกเสมอ
อ่าฮะหันขึ้นไปข้างบน
ใช่ มันจะมีหันขึ้นข้างบนกับขึ้นข้างล่างก็ลงข้างล่าง
อือฮึ
ก็คือมันจะไม่หันเข้าด้านดำอ่ะ
อือฮึ
ด้านดำต้องหันเข้าหากัน
มันจะมีขั้วบวกขั้วลบด้วยใช่ไหมแต่มัน่จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ว่าลบหรือบวก
ใช ใช่ ถ้าเป็นบอร์ดแพงๆหน่อยหรือว่าบอร์ดใหม่ๆเนี่ยมันจะมีบอกอย่างตัวนี้ก็จะมีบอก ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะ มันจะมีบอกเลยว่าปุ่มไหนเสียบไอ้สายไหนเสียบตรงไหน
อือฮึมันเล็กๆตรงนั้นแหละ
ใช่รูประมาณนี้แหละ
กล้องอาจจะเข้าไปไม่เห็นแต่ว่าถ้าสายตาเรามองเห็น
ก็ ใช่สายตาเรามองเห็นแล้วก็ถ้าจะให้ง่ายก็คือ ดูคู่มือไปเลย
สิ่งที่สำคัญคือคู่มือนะครับศึกษาคู่มือ
ใช่แต่ว่าบอร์ดนี้ก็2 ปีแล้วแหละ
ค่อนข้างนาน
คู่มือก็คงไม่อยู่แล้วแหละ
ถามว่าอยู่ไหมอยู่แต่กูไม่เปิดดูหรอกกูขี้เกียจ
คือวิธีดูว่าต่อถูกไม่ถูกอ่ะ คือเปิดเครื่อง
ติดไม่ติดก็นั่นแหละ แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมอะไรเหี้ย
ปุ่ม reset พี่ไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่
โอเคงั้นใส่แค่ฮาร์ดดิสก์
reset อ่าฮะบอกสถานะฮาร์ดดิสก์
บอกสถานะฮาร์ดดิสก์ก็พอ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเครื่องนี้มันบอกสถานะตรงไหน
มันปิ๊บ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 ไง
นี่ไงตรงน่าจะเป็นไฟตรงไหนสักตรง
ไฟกระพริบ โอเค
โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นใส่
นี่
DVD ROM นี่ครับ
เก่าจัด คนเขาแทบจะไม่ใช้กันละ
ก็คือที่ใช้เพราะว่า
มันต้องเอาไปใช้งานไงมันมีเรื่อง
มหาลัยอ่ะ
ให้ใช้ไง อันนี้มันต้องเอาหมุดออกก่อน หมุดถอดไงเนี่ย
ชิบหายถอดหมดไม่ได้
ได้ละ
โอเค เลโก้
ถูกได้ไหมเอาถูกได้เลย
โอเค
แล้วก็หมุดทิ่ม ใช่ไหมวะ
ไม่ต้องเอาน็อตล็อกพี่
มันหรอไม่ใช่หมุดหรอ
น็อตขาวๆที่เราไม่ได้ใช้กันอ่ะ
อือฮึอยู่ไหนอยู่นี่
นั่นแหละ เอาความสามารถพิเศษของเคสนี้ ก็คือสำหรับใครที่ยังใช้ DVD ROM อ่ะ จะทำอย่างนี้ได้ไหม
ซ่
เนียนกิ๊บ
อนความที่ไม่มี
ไอ้เหี้ยกิ๊บเลย
ให้มันดูเหมือนมันไม่มีแต่มันก็มี
ก็คือเอาจริงผมยังมองว่า DVD ROM ก็เป็นอะไรที่ใช้ประโยชน์ได้อยู่นะ
ไร้แผ่นขายอะไรเงี้ยหนังเถื่อน
อันนั้นไม่น่าดีไม่สนับสนุน
ได้
แล้วก็คือแบบเราส่งงานอาจารย์อย่างเงี้ยกลัวว่าส่งแฟลชไดรฟ์ไปแล้วแม่งไวรัสปะวะ
เออ
เพราะว่าบางทีแบบเราก็ไม่ไว้ใจคอมอาจารย์เท่าไหร่หรอก
แต่ได้กูก็แพงนะแต่แผ่นกี่บาท7 บาทปะ
7 บาทเอง
ได้อยู่ น็อตที่อะไรกูก็หยิบมาใส่ตอนนี้ ให้มันอยู่เฉยๆอ่ะได้ละ
นั่นแหละสวย
งานละ
เราจะใช้อ่ะ
ก็ปึ๊บนี่
ปึ๊บนี่เวลาแบบ
กด
เพื่อนมาบ้านเพื่อนมาบ้าน
ปึ๊บแอบไอ้เหี้ยแอบ
เฮ้ยนี่ โคตรเนียน
อย่างเนียนเนี่ยกูคิดว่ามันทำไม่ได้
โอเค ขั้นตอนต่อไป
อันนี้ ก็คือ เรียกว่าอะไร
ฮาร์ดดิสก์
ไม่ใช่
เฮ้ยเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ตอนเล่นฮาร์ดดิสก์นั่นแหละไอ้เหี้ย
สวย
โอเคนะผมตอนนี้เราก็ทำการใส่สายพัดลมเสร็จแล้วเลยนะ
ใช่ยอด
สายพัดลมแล้วก็สาย
แล้วก็ยัดเข้าไป
SATA มาแล้วสายไฟเลี้ยง SATA ก็มาแล้ว
ใส่ CPU ก็ไปแล้วเรียบร้อย
นี่ อันนี้สาย SATA กับสายไฟเลี้ยงนะครับทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเหลือแค่จัดให้มัน ยัดไอ้ฝาหลังลงไปได้ปิดฝาหลังได้
เฮ้ยเฮ้ยดีดีดูดีดูดี
เฮ้ยเนียนกริบเนียนกริบไอ้เหี้ยเนียนกริบเลย
เนียนกิฟ เนียนกิฟ เฮ้ยสุดยอด
เอาน็อตมา
เชี่ยมันผีเลย
เอา ถือไฟหน่อยอะ
มันไม่มีน็อตป่ะพี่
นี่จับไว้นี่มีน็อต
อ๋อน็อตที่เราไม่ได้ใช้ยังไง แม่งขันด้านล่างดีกว่าพี่เพราะว่าด้านบนมันโอเค ล็อกด้านล่างก็พอไอ้อีกอันหนึ่งค่อยไปล็อกอีกฝั่งหนึ่ง
มันมีต้อง4ตัวนะ
จริงป่ะมันคือน็อตอะไรวะ
น็อต ถาด <laughs> น็อตถาดไอ้ฮาร์ดดิสก์
ขันพอให้มันอยู่เฉยๆก็พอ
หรือว่าเราจะไปเอาฝามัน ไม่ต้องหรอก โคตรเท่นะโคตรเท่นะให้ซูมดู
สวย
ดูโฟกัสดู อ่ะโฟกัสไม่ได้สัตว์เอ้ย อ่ะเดี๋ยวกล้องจะตก อ่ะ
กล้องกากเนี่ย
ฮะนี่ดูน็อตโฟกัสไงวะ โฟกัสยังไง
ตัวแตะเลยพี่นั่นแหละ
ไม่ติดไอ้เหี้ยโฟกัสไม่ได้
<laughs> โฟกัสไม่เข้า
แจ๋ว
เดี๋ยว
เนี่ยเป็นน็อตแบบน็อตถาดรองฮาร์ดดิสก์ อันฝั่งนี้ทำอะไรเนี่ย
ปิด
อ่ะหันมาฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวเราหันก่อน
นี่โอ้โห ยังไม่ติดพัดลมด้วยตอนแรกกลัวว่ามันจะติดพัดลม
พัดลมโคตรใหญ่นะ
นี่พอดี
เดี๋ยวนะไม่เห็นอ่ะเดี๋ยว อันนี้เอา
เฮ้ย
อือฮะ
เข้ากับheatsink พี่พอดีเลย
โคตรสวยสีขาว
heatsink พี่สีขาว
นี่ครับตอนแรกคิดว่ามันจะติดพัดลม
เหลือแบบเฉียวๆอะพี่
เออได้เอาเรื่องอยู่นะเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ไหนโชว์ผลงานดิ
นี่เลโก้ สุดยอดแย่ไฟสีขาว
เกิดอะไร ระหว่างทางบ้างไหม
ก็มี จอเปิดไม่ติด
อ่า
จอเปิดไม่ติดแล้วก็ฮาร์ดดิสก์หลวม
อือหือ
ไฟล์หายฮาร์ดดิสก์หายสรุปรื้อเคสใหม่หมดเลยตั้งแต่เช้า
อ่าฮะ การ์ดจอก็ใส่ไม่ติด
ใช่ <laughs> การ์ดจอใส่ไม่ติดต้องย้ายไป 4x ย้ายไป 4x ก็ย้ายขึ้นมา 16x อีกติด
ติดเรียบร้อย
สุดยอดสุดยอดตอนนี้
ถ่ายทำตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่บ่าย 2:30อ่ะโดยประมาณตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงแล้ววะ2
ตอนนี้
ทุ่ม 2 ทุ่ม
ดูนะครับ 2 ทุ่มแล้ว 2 ทุ่ม 1 นาทีนะครับ อันนี้เราก็เอาฮาร์ดดิสก์น้องเบียร์มาใส่อีกหนึ่งลูกนะครับเดี๋ยวให้ดู ก็ นี่นะครับ ไดร์ทั้งหมดที่เรามีนะครับก็รวมเป็น 3.5 เทราไบต์นะครับ มีไดร์ C นี่ไดร์ C ที่ผมใช้เป็นลง Windows ลงอะไรแล้วก็ลงเกมอันนี้เป็น M.2 นะ NVMe 500 จิก แล้วก็3ไดร์3ไดร์ตรงนี้นี่3ไดร์นี้3ไดร์อันนี้ตั้งแต่ไดร์ D ถึงไดร์ F เนี่ยเป็น1 E 1K เอาไว้ใส่งานกับใส่เกมแล้วก็ใส่วิดีโอที่ตัดต่อนะครับ แล้วก็ลูกนี้ แล้วก็ไดร์นี้ไดร์เดียวไดร์วิดีโอไดร์ G 1 เทราไบต์เต็มๆนะครับใส่วิดีโออย่างเดียว ก็ไดร์ H กับไดร์ I นะครับของน้องเบียร์ เดี๋ยวเราจะ format ทิ้งแล้วก็เอามาใส่วิดีโออย่างเดียวนะครับเป็น1เทราไบต์แบบไม่ต้องแบ่ง partition นะครับ โอเคก็เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ทำสำเร็จหมดแล้วนะ
ยอดเหนื่อยมากก็ทั้งวันอะครึ่งวัน <laughs> โอ้เหนื่อยมากเดี๋ยวรอดูผลงานแล้วกัน
ใช้กล้องถ่ายหลายตัวชิบหายนะครับ โอเค
โอเค
ก็เดี๋ยวจะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะผมถ้าผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างหรือบางอย่างที่ผมพูดผิดอะไรไปก็อย่าถือโทษโกรธกันนะผมก็พอละคลิปนี้กูไม่ทำละกูเหนื่อยพอละคลิปหน้าไม่เอามีคอม แล้วก็ฝากติดตามผลงานใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมบ๊ายบาย
บาย